คราวนี้ในการ search ข้อมูลในตัวแปร array แบบในคลิปที่ผ่านมานะครับ มันก็เป็นการ search แบบ ตามลำดับเลยเนาะจาก ตัวแรกไปยังตัวสุดท้ายนะครับ ซึ่งก็ ค้นหาได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าในบางครั้งมันมีกรณีนี้ครับ ถ้าเรามีสมาชิกที่อยู่ใน array จำนวนมากๆนะครับ แล้วมันเกิดกรณีเลวร้ายก็คือว่าตัวที่เราอยากจะค้นหาเนี่ยมันดันอยู่ท้ายๆเลยนะครับ นั่นหมายความว่ามันก็จะไล่ไปทีละตัวจนถึงตัวสุดท้ายใช่ไหมครับ กว่าจะเจอก็จะใช้เวลาค่อนข้างนาน แต่ถ้าเราโชคดี เราไปค้นหา ซึ่งสมาชิกสิ่งที่เราจะค้นหามันดันอยู่ต้นๆ มันก็หาเจอเร็วถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเกิด ความแตกต่างกันอย่างชัดเจนในการค้นหาว่าหาได้เร็วหาได้ช้า นะครับ โดยใช้วิธีการเดียวกัน นะครับ คราวนี้ อย่างเมื่อสักครู่นี้ตามตัวอย่างเรามีสมาชิกแค่ไม่กี่ตัวนะครับ อย่างกรณีของ Hero ROV เนี่ยมีแค่ 5 ตัวเนี่ยแป๊บเดียวคอมพิวเตอร์มันไวมาก มันทำได้ค่อนข้างเร็ว แต่ถ้ามันมีหลัก หมื่นหลักแสนหลักล้านเนี่ยนะครับ เราจะเริ่มสังเกตให้เห็นได้เลยว่า มันช้าหรือมันเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นในการค้นหาบางทีการหาทีละตัวก็อาจจะง่ายต่อการเขียนโปรแกรม แต่บางทีมันก็อาจจะมีประเด็นว่าถ้าเกิดมีข้อมูลจำนวนเยอะๆ อาจจะรู้สึกได้ว่ามันช้าไปหรือเปล่านะครับ ในคลิปนี้เราจะพูดถึงการ ค้นหาแบบ ที่เราเรียกว่า binary search นะครับ ใน array นะครับ ก็คือเป็นการแบ่งทีละครึ่งทีละครึ่งทีละครึ่งนะ เหมือนกับเวลาเราจะหา หนังสือหาคำ หา สมุดโทรศัพท์ บางทีเราอาจจะไม่ได้เปิดที่ หน้าแรกแล้วไล่ไปจนถึงหน้าสุดท้ายนะครับ เราอาจจะเปิดตรง กึ่งกลางหรือส่วนใดส่วนหนึ่งของหนังสือเล่มนั้น แล้วก็มีวิธีในการค้นหาต่างกันออกไป นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นแค่แนวทางนะครับในการทำการค้นหาอยู่ใน array ไม่ได้หมายความว่า วิธีนี้จะดีที่สุดหรือจะเหมาะสมที่สุดนะครับ แต่อันนี้ก็พูดเผื่อไว้ว่าถ้าเราหาทีละอันไล่ไปตั้งแต่ตัวที่0จนถึงตัวที่สุดท้ายเนี่ย มันอาจจะมีประเด็นนะครับ มันอาจจะช้าหรือเร็วต่างกันนะครับ อันนี้ก็นำเสนออีกวิธีหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องทำความเข้าใจกับคลิปนี้สักนิดหนึ่งนะครับว่าเป็นแนวทางนะครับ โอเค หลักการของ binary search ทำยังไง หลักการของ binary search ก็คือ เราจะ เดี๋ยวผมให้ดูในภาพนี้เลยแล้วกันนะครับ หลักการก็คือ สมมติเรามีตัวแปร array อยู่นะครับ ในตัวอย่างนี้มีทั้งหมด 9 ช่อง ช่องที่ 0 ถึงช่องที่ 8 นะครับ ก็ไล่ไปเลย 10 20 30 40 นะครับ เงื่อนไขของ binary search ก็คือคุณจะต้องเรียงไอ้สมาชิกนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ ว่าให้เรียงค่าจากน้อยไปมากให้เสร็จซะก่อน นะครับ งั้นถ้าข้อมูลถ้าไม่ได้เรียงนี่คือใช้วิธีนี้ไม่ได้ครับ ต้องเรียงก่อน ในกรณีนี้สมมุติว่าเราเรียงแล้วนะครับสมมุติว่าเราเรียงเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วถ้าเราต้องการจะค้นหาหมายเลข 20 สิ่งที่เราจะค้นหาเราจะทำยังไงนะครับ สิ่งแรกที่เราจะทำก็คือเราจะแบ่งครึ่ง array ก่อนครับ โดยการวัดก่อนว่า array นี้มีขนาดเท่าไหร่ครับ วัดก่อนว่า array นี้มีขนาดเท่าไหร่ ก็ใช้ dot length ใช่ไหมครับ วัดแล้วมันก็จะได้ 9 ช่องใช่ไหมครับ 9 ช่องนี้ก็คือ index หมายเลข0จนถึงหมายเลข8ถูกไหมครับเพราะฉะนั้น index เบอร์สุดท้ายของเราคือหมายเลข 8 หรือเท่ากับ9ลบ1นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นการระบุว่ามีทั้งหมดช่องนะครับ ทีนี้ก็เอามาหาร2นะเอา8เนี่ย เอา length เนี่ยลบ1หารด้วย2นะครับ ได้เท่าไหร่ ได้ 4 ก็จะเป็นการกำหนดจุดกึ่งกลาง จุดที่เราจะเริ่มหานะครับ เราจะมาเริ่มหาตรงกลาง ปกติวิธีที่ผ่านมาในคลิปก่อน เราจะหาทีละตัวไล่ไปจนซ้ายไปขวา ตอนนี้เราจะเริ่มจากตรงกลางก่อน ตอนนี้เรากำลังจะหาค่าตรงกลาง วิธีการคือวัดทั้งหมดได้เท่าไหร่ เอา index ที่มากที่สุดหารด้วย2นะครับ หารลงตัวตรงช่องไหนก็ลงช่องนั้นเลยนะครับ ก็ชี้ตรงนี้คือตรงกลาง ในกรณีที่หารไม่ลงตัวได้จุด5ให้ปัดขึ้นนะครับ เช่นได้ 2.5 ก็ให้ไปที่ช่องที่ 3 อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ในที่นี้มันลงที่เบอร์ 4 นะครับ ก็ตรงนี้คือตรงกลาง สิ่งที่จะทำต่อมาก็คือจะเทียบครับว่าของที่เราจะหาเทียบกับช่องที่อยู่ตรงกลางว่าเท่ากันหรือไม่นะครับ ถ้าเท่ากันก็คือจบการค้นหาก็คือเสร็จ ถ้าไม่เท่ากัน มันจะเอาตัวค่าที่ต้องการจะค้นหามาเทียบกับค่าที่อยู่ตรงช่องกลาง ว่ามันถ้าไม่เท่ากันมันเป็นยังไงมันมากกว่าหรือมันน้อยกว่า ถ้ามันมากกว่ามันก็จะวิ่งไปหาในโซนที่อยู่มากกว่าครับ ถ้ามันน้อยกว่ามันก็จะวิ่งมาหาในโซนที่อยู่น้อยกว่า มันเป็นการออกไปครึ่งๆนะ จากสมาชิกทั้งหมดครึ่งหนึ่งมันหายไปครึ่งนึงเลยทำให้วิธีนี้มันจะเร็วนะครับทีนี้เรามาดูถัดมานะครับ ในกรณี 20 20 มันน้อยกว่าถูกไหมครับ 20 มันน้อยกว่า แสดงว่ามันต้องหาช่องไหนครับ มันต้องมาหาช่องนี้ครับ มาหาด้านนี้นะ คราวนี้การหาด้านนี้คือทำอย่างไรนะครับดูข้อนี้นะครับ index ช่องที่ 4 คือ 50 เปรียบเทียบกับ 20 20 มีค่าน้อยกว่า 50 ดังนั้นนะครับ ดังนั้นเราจะขยับไปที่ช่อง index หมายเลข 0 ถึง index หมายเลข 0 ก็คือเราจะตีวงให้แคบลงมาหาในช่องนี้ index ที่ 0 ถึงหมายเลข 0 นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราทำยังไงครับ เราจะขยับเข้ามาได้ยังไงครับเนี่ย เราก็ต้องเปลี่ยนครับจากตัว index ที่เราเคยดูว่า 8 นี่คือตัวที่สูงสุด เราก็จะปรับ index ตัวนี้ให้มาเป็น index ตัวเบอร์ 3 นี้นะครับ แล้วก็หาค่ากลาง ก็คือเอา 3 เนี่ย มาหารด้วย 2 3 หาร 2 ได้เท่าไหร่ครับ ได้ 1.5 1.5 ไม่ลงตัวปัดเป็น 2 ค่ากลางก็คือ 2 เอามาเทียบกับ 30 เอามาเทียบกับ 30 ถ้ายังไม่เท่าอยู่ ผมก็ต้องดูต่อมาว่า 20 ไม่เท่ากับ 30 แล้ว 20 เนี่ยมันมากกว่าหรือมันน้อยกว่า 30 มันน้อยกว่าแสดงว่ามันต้องมาตรงนี้นะครับ ต้องขยับมาตรงนี้ มันก็จะกลายเป็น 0 กับ 1 เอา 1 มาหารด้วย 2 หารได้ 0.5 เป็น 1 ก็ดูที่ช่องนี้ 20 เท่ากับ 20 ก็คือจบขั้นตอนนะครับ สังเกตว่าการหา 20 เนี้ยหาเพียง 3 ครั้ง 50 30 20 แล้วจบนะครับ ไม่ได้ไล่ทีละตัว ขั้นตอนมันก็จะลดลงไปค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ มันทำให้วิธีนี้มันเร็วกว่าวิธีที่สอนในคลิปที่แล้วนะครับ เอาละมาดูในตัวอย่างของโค้ดแล้วกันนะครับ ผมมีการกำหนดค่าตัวแปรประมาณนี้นะครับ มีสิ่งที่ต้องการจะค้นหาเวลาเรากรอก 20 ให้มันใส่อยู่ในคำว่า search for นะครับ ส่วนขอบเขตในการค้นหานะครับ จุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดของแต่ละบล็อกนี้ผมใช้ใน low คือจุดเริ่มต้น high คือจุดสิ้นสุดนะครับ mid คือค่ากลางนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในโปรแกรมแล้วกันนะครับ เดี๋ยวให้ดูเป็นไอเดีย ไล่จากโค้ด <laughs> ไม่รู้บางคนอาจจะไล่จากตัว sudo อาจจะง่ายกว่า แต่ผมจะพาไล่จากโค้ดแล้วกันนะครับลองจินตนาการดูนะครับ แต่ถ้าไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรนะ ถือว่าเป็นทางเลือกนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่พร้อมทำความเข้าใจก็วิธีนี้ก็จะทำให้เราค้นหาใน array ได้ไวขึ้นนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสนะครับ ถ้ายังงงอยู่ อย่างนี้นะครับ มีสมาชิกตามที่บอกนะ อยู่ทั้งหมด 9 ตัวนะ 10 20 30 40 50 60 70 80 นะ index เบอร์ 0 ถึงเบอร์ 8 นะครับ มีการกำหนดค่าตัวแปรอยู่ 3 ตัวหลักๆ ที่น่าสนใจก็คือ มี mid คือตรงกลางนะ ตอนนี้ mid ยังไม่รู้ว่าค่าเท่าไหร่กำหนดให้เป็น 0 ไว้ก่อนนะครับ จุดเริ่มต้นของบล็อกก็คือ index ก็คือเบอร์ 0 ถูกแล้วนะครับ ส่วนจุดที่อยู่ไกลสุดหรือจุดปลายสุด ก็คือไปเอา num num คือตัวแปร array นี้นะ มา length ใช่ไหมครับ มาวัดวัดได้เท่าไหร่ลบ1ใช่ไหมครับ จะได้เป็น index เบอร์ 90 นี้ใช่ไหมครับ จะได้ index ตัวนี้นะครับ ก็ใส่ไว้ใน high เพราะฉะนั้น high ตัวนี้ก็จะมีค่าเป็น 8 นะครับ high ตัวนี้ก็จะมีค่าเป็น 8 search for ก็คือข้อมูลที่เราต้องการจะค้นหานะครับ index เป็น-1เดี๋ยวเรามาดูรูปแบบนะครับ ระบบทำการสแกนก็คือให้เรากรอกข้อมูลนะครับ เราก็กรอก 20 สมมุติเรากรอก 20 นะครับ 20 เนี่ยก็จะถูกอ่านแล้วเอาเก็บไว้ใน search for อันนี้ก็ตามที่เราเคยเขียนโปรแกรมมา คราวนี้เงื่อนไขของการวนลูปนี้คือใช้ลูป while นะครับ low น้อยกว่าหรือเท่ากับ high low ตอนนี้เป็น 0 ใช่ไหมครับ high ตอนนี้เป็น 8 นะครับ ตามมานะ 0 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 8 จริงหรือไม่จริงครับ จริงนะครับ จริง เครื่องหมายนี้คือ and และนะครับ อันนี้และ index เท่ากับ-1นะครับ index ตอนนี้ก็เท่ากับ-1จริงและจริงเป็นจริง เมื่อเงื่อนไขเป็นจริงเข้าสู่ลูปนะครับ เข้าสู่ลูปเอา low มาบวกกับ high ครับ 0 มาบวกกับ 8 ได้เท่าไหร่ครับ ได้ 8 หาร 2 ได้เท่าไหร่ครับ หาร 2 ได้ 4 เอาใส่ไว้ใน mid ใส่ไว้ตรงกลาง เสร็จแล้วก็เอา search for คือที่เรากรอกไปเทียบกับค่าที่อยู่ตรงกลาง ก็คือนำใน index ที่เป็น mid mid ก็คือ 4 ใช่ไหมครับ index ที่เป็น mid คือเลข 4 ก็คือ 50 50 เท่ากับที่กรอกไว้หรือไม่ครับ ในกรณีถ้ากรอก 20 นะครับ ถ้ากรอก 20 20 น้อยกว่า 50 ถูกไหม ถ้าถูกขยับ mid นะครับขยับ mid ตัว high เนี่ยเอ้โทษขยับ high นะครับ high จากเดิมเป็น 8 ขยับมาเป็น mid -1 mid ตอนนี้ชี้อยู่ที่เลขอะไรครับ เลข 4 เรารู้แล้วว่าไอ้เลขที่เราหาเนี่ยมันอยู่ทางด้านค่าน้อยกว่า เราก็จะตีกรอบของ high ลงมาจากเดิมเป็น 8 ก็ตีเป็น mid -1 mid เดิมเป็น 4 เรารู้แล้วว่าเลข 4 ไม่ใช่ และหลังจาก index หมายเลข 4 ก็คือตรงนี้ไปไม่ใช่นะครับตั้งแต่ 50 ไปเนี่ยไม่ใช่ เพราะฉะนั้นมันต้องอยู่ตรงตั้งแต่ mid -1ลงมานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะสร้างขอบเขตใหม่ ก็คือให้ high เนี่ยจากเดิมเป็น 8 เปลี่ยนไปเป็น mid -1ซึ่งก็จะกลายเป็นเลข 3 นะครับ mid -1ก็เป็นเลข 3 แล้วก็จบกระบวนการนี้ไปก็วนใหม่ครับ ก็จะดูว่าตอนนี้ low เป็น 0 mid เป็น 3 0 น้อยกว่าเท่ากับ 3 จริงหรือเท็จ ก็ยังจริงอยู่นะครับ index ก็ยังคงเป็น-1นะครับ index ก็ยังคงเป็น-1ก็เข้ามาใหม่ 3 บวก 0 ได้ 3 หาร 2 ได้ 1.5 นะครับ เอาไปใส่ใน mid mid เป็น integer เพราะฉะนั้นจะปัดขึ้นนะครับ ก็จะกลายเป็น 2 นะครับ พอเป็น2ปุ๊บมันก็จะดูว่า num ในตำแหน่งที่ index ที่ 2 ก็คือ 30 นะครับ search for 20 20 น้อยกว่า 2 ถ้ายังจริงอยู่ mid ก็ขยับครับ ไอ้โทษ high ก็ขยับ ขยับเป็นอะไรครับ จากเดิม high มันชี้ที่เบอร์ 3 ใช่ไหมครับ มันก็ลดลงมาอีกหนึ่งก็ high ก็จะมาชี้ที่เบอร์ 2 หรือว่า index หมายเลข1นะครับ ลดมา1นะครับ ก็จะวนอีก ก็จะมาหารอีกแล้วก็เช็ค คราวนี้มันเท่าแล้วนะครับ O เป็น0 high เป็น1 low น้อยกว่าเท่ากับ1หาจริง index ก็ยังเป็น-1ก็จริงอยู่นะครับ เสร็จแล้ว พอมันจริงอยู่อย่างนี้นะครับ มันก็ ลงทำตรงนี้นะครับ0บวก1เป็น 1 1หาร2ได้ 0.5 ขึ้นมาเป็น 1 num ใน index หมายเลข1ก็คือ 20 เทียบกับ 20 20 น้อยกว่า 20 ไม่จริงแล้ว มันกระโดดลงมาที่ else แล้วมันมากกว่าไหม ก็ไม่จริงอีก ก็กระโดดลงมาที่ else อีกตัวหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น index จะถูกปรับ จากเดิมที่เป็น-1ปรับให้เป็นตำแหน่งที่ชี้อยู่ในปัจจุบัน ที่ mid ชี้อยู่ในปัจจุบันก็คือตำแหน่งหมายเลข1เพราะฉะนั้นมันก็จะวนกลับไป คราวนี้ loop นี้จะหยุดทำงานเพราะอะไรครับ เพราะ index เท่ากับ mid แล้วไม่ใช่เท่ากับ-1แล้วนะครับ มันก็จะมาโชว์ตรงนี้ว่าโอเค สุดท้ายพอมันหลุดออกมาจาก loop นะครับ ก็จะมาเช็คว่าถ้า index ไม่เท่ากับ 1 แสดงว่าเจอ นะครับ แต่ถ้า index ยังเป็น-1อยู่นะครับ ก็แสดงว่าหาไม่เจอ นะครับ ทั้งหมดก็เป็นแนวคิด ของตัว binary search นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เสนอไว้เป็นแนวคิด เดี๋ยวลองทำเป็นคลิปสักหน่อยก็แล้วกันนะครับ เพราะว่า จริงๆตอนแรกไม่อยากจะทำคลิปนะ เพราะว่าอาจจะยาวนะลองสักนิดนึงก็ได้ครับ สมมติว่าผมมีตัวแปรนะ อย่างที่ตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้นะ 10 นะครับ 20 30 40 ถ้าใครรู้สึกงงตรงนี้หยุดไปก่อนก็ได้นะครับ ถ้าใครจะลองไล่ดูเดี๋ยวผมทำตัวอย่างให้ดู 70 80 90นะ ตัวนี้มี error นิดหน่อยนะครับ เพราะอะไรครับ error ที่ว่าก็คือ ตัวแปรผมนะมันเป็น string ใช่ไหมครับ เปลี่ยน Score แล้วกันนะครับ อันนี้ผมลบทิ้งเลยครับ สมมตินี่คือ search for นะครับ ชื่อตัวแปรว่า search for นะครับ โอเคนะฮะ แล้วก็จะมีการกำหนดบล็อก เพื่อดูขอบเขตในการค้นหาเนาะ เดี๋ยวผมลดขนาดนิดนึงนะครับ จะได้เห็นภาพรวมๆตัวเล็กนิดนึงนะฮะจะมีตัวแปรขึ้นมาชื่อว่า min นะครับ min เท่ากับ0ใช่ไหมครับ min เท่ากับ0 high มี min เท่ากับ0แล้วก็มี mid ด้วย mid เท่ากับ0ตอนนี้ยังไม่รู้ mid เท่าไหร่ mid เท่ากับ0แล้วก็มี high ก็คือค่าสุดท้ายนะครับ high เท่ากับ score length นะครับโทษ length นะครับเรียบร้อยนะครับ มีอะไรอีกอันหนึ่งมี index ด้วยครับ index ลบนะครับตามนี้เลยนะครับ นี่สี่ตัวเพิ่มเข้ามาครับ search for แล้วก็ while นะ while นะครับ min น้อยกว่าหรือเท่ากับ high ใช่ไหมครับ min น้อยกว่าหรือเท่ากับ high แล้วก็ผมใส่วงเล็บไว้นิดนึง นี่คือนิพจน์ที่1นะครับ เชื่อมด้วยนิพจน์ที่2ก็คือเชื่อมด้วยตัว and นะครับ and index เท่ากับลบ1โอเคไหมครับ ให้วนลูปก็ต่อเมื่อ 2 เงื่อนไขนี้เป็นจริงนะครับ เสร็จแล้วอย่าลืมใส่เว็บอีกคุมตรงนี้ if จริงๆพิมพ์ตามตัวโค้ดนั่นเลยก็ได้นะแต่ไม่เป็นไรนะครับ ลองดูนะ search for ถ้า search for น้อยกว่านะครับ น้อยกว่า score ก็ตามด้วย mid ครับ search for score ตามเท่ากับ mid อ่ะอย่าลืมนะครับ ต้องหาค่า mid ก่อน ลืมหาค่า mid mid เท่ากับการเอา low บวกกับ high นะครับ low บวกกับ high ได้เท่าไหร่แล้วเอาหาร2เนาะนะครับไม่ใช่ low สิ ผมใช้คำว่า min min บวก high โอเคนะครับหาร2 score mid โอ้ search for เป็น int นะได้เป็น string อ่ะผมลบตัวนี้ทิ้งนะ งั้นผมสแกนเอาแล้วกันนะครับ ใช้ scanner นะครับ int search for เท่ากับ scanner นะครับ dot เพิ่มจากการ scanner scanner input reader นะครับ input reader เท่ากับ new scanner system in scanner ขึ้นมาเสร็จแล้วผมก็ input reader next next int ครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ได้ตัวนี้มาถ้ามากกว่าครับ ถ้ามันน้อยกว่าก็ high นะครับ เท่ากับ mid -1 คือทางฝั่งที่น้อยกว่า แต่ถ้าไม่ใช่ else if else if เล็บถ้า search for แล้วงั้นถ้าไม่น้อยกว่ามากกว่าไหม ถ้ามากกว่าก็ mid else if ตัวนี้โอเคนะถ้าไม่ใช่ก็แทนที่จะขยับ high ตัวนี้ก็ขยับ low low เท่ากับ mid บวก1ครับ ในกรณีที่มันมากกว่า ใช้คำว่าอะไรอ่ะ ใช้คำว่า min อ่ะ min นะครับ แต่ถ้าใช่นะครับ else ไม่ใช่ทั้งคู่ครับคือมันถ้ามันเท่ากับนะครับ else ก็คือเท่ากับ index เท่ากับ นะครับใส่วงเล็บปีกาแล้วกันนะครับ จริงๆ statement เดียวไม่ต้องปีกาก็ได้นะ แต่ว่าใส่ให้ชินนะครับ อันนี้ก็จะวนไปเรื่อยๆนะครับ จนครบ พอวนๆเสร็จถ้าเจอนะครับ ถ้าเจอก็มาเช็คกัน เช็คว่า index นะครับ ถ้า index ไม่เท่ากับ -1ก็แสดงว่าเจอนะครับ ก็จะเป็น x out เป็น found in index อะไรก็ว่าไป index บวกแล้วก็ใส่ค่า index เข้าไปครับ แต่ถ้าไม่ใช่ s out ไป แล้วก็บอกว่า not found นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ว่าได้ไหมนะ error ตอนบรรทัดที่ 30 มันจะเข้าลงทำเกินนะครับ ใหม่ใหม่นะครับ รันใหม่นะครับ กรอกนะกรอกตรงนี้นะครับ พอดีผมไม่ได้มีข้อความกรอกที่ 20 นะครับ มันก็บอกว่าเจอครับ เจอใน index หมายเลข1นะครับ index หมายเลข1ก็คือตรงนี้นะครับถ้าผมลองกรอกตัวอื่นดูนะครับ ลองกรอก 70แล้วนะครับ 70 ก็จะบอกว่าเจอใน index หมายเลข6นะครับ ก็คือ 0 1 2 3 4 5 6 นะครับ หมายเลข6เจอนะครับ ลองกรอกแบบที่ไม่มีเลยเป็นยังไงนะครับ 99 นะครับ enter เมื่อกี้ผมกรอกอะไรอ๋อผมไปกรอกตัวนี้แทรกเข้ามานะครับเมื่อกี้เอาใหม่นะ เมื่อกี้ผมลืมกดตรงที่ reader นะครับ 99 นะบรรทัดที่ 13 3 99 99เอาเปล่า Index out of bound for length เดี๋ยวนะ 99 ทีนี้คือถ้าตัวที่อยู่ใน range นี่คือหาเจอใช่ไหมครับ 90 90 นี่หาเจอ พอ 99 มัน out of bound ใช่ไหมครับอ๋อมันวนของมันไปเรื่อย length มันเพิ่ม อะไรลองดูโค้ดดิ เท่ากับน้อยกว่าเท่ากับ เท่ากับ อ๋อ เห็นไหมถ้า search for น้อยกว่า high mid เหมือนกันนะ ก็หาตัวที่อยู่ใน range เนาะถ้าอยู่ใน range 65อย่างเงี้ยครับ แต่ว่าไม่มีในสมาชิกก็บอกว่า not found นะครับ แสดงว่าไอ้ loop เนี้ยมันมีประเด็นนะว่าผมทำแล้วมันเบิ้ลขึ้นมานะครับ มันคือไอตัว out of bound มันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ทำงานได้อยู่นะครับ เดี๋ยวตัวโค้ดเดี๋ยวผมจะหาวิธีแก้อีกทีหนึ่ง ก็วิธีการนี้มันทำให้การค้นหาเวลาที่มีสมาชิกเยอะๆได้เร็วนะครับ binary search เนี่ยนะครับ แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือคุณจะต้องเรียงลำดับของสมาชิกจากน้อยไปมากให้ได้ซะก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเรียงไม่ได้ก็คือก็ไม่มีประโยชน์นะครับ ในคลิปนี้น่าจะยาวเกินไปประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็ทำได้ก็ดีนะครับทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ จะ search แบบกำปั้นทุบดินหาทีละตัวก็ได้นะครับ ขอให้มันทำงานได้ก่อนนะครับผมว่านี่เป็นแนวทางในกรณีที่เราต้องการจะหาข้อมูลจำนวนเยอะๆนะครับ เดี๋ยวยังไงคลิปหน้าเรามาว่ากันอีกทีนึงนะครับ